ครับตระกูลของลูกท่าเรือครับอรุณโรจน์ลูกท่าเรือ นี่ครับหลานชายของหลวงตาจำเนียน ลุงของนางเอกในตาสลี กล่าวคำว่ารับใช้กับทุกท่านหน้าเวที และติดตามด้วยดาวร้ายฝ่ายหญิงนะครับพี่น้องนี่ น้องเนตหรือน้องประกายเพชรอุมากรอเนกราชนะครับ เจ้าของร้านนี่ครับหอยใหญ่ไข่ฮ้อในเมืองชัยนาท พร้อมด้วยพระเอกน้องปาร์คนะครับหรือน้องยอดรักเนกลาภนะครับพี่น้อง และศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงาน นี่ครับน้องตองน้องโซดา พร้อมด้วยน้องแก้วเก้า นี่ครับน้องสาวของพระเอกน้องเอ็ด และติดตามมาด้วย ครูนุ่นครับพี่สาวของดาวร้ายภูมิพัฒน์ พร้อมด้วยน้องโบนัสนี่ครับและน้องโชกุนน้องแนนนะครับ และก็น้องอินดี้นะครับ น้องแควส
โอ้ สมเด็จ พระ บิดา ทุกๆเวลา ห่วงลูก เจ้าอย่าได้ทุกข์ พระทัย
เพคะ
จะทำให้ โมโห
ไรคนบินเมสเลบอน เราอยู่ในขั้นสุขี เคียงคู่กับน้อง ของเรานี้ ไรคนต่อตีตอบโต้
น้ำเมืองชเว ดากง ดิฉันน้อง เชงสอบอ พี่อุปถัมภ์ คำชู ให้น้องได้อยู่ยังก็ พูดถึงเรื่อง พระคุมัง สุริยัง ราชันไม่เคยเห็น เหมือนนางจุกตอกมาหลอกฉันเล่นหรือเห็นฉันเป็นของ เขาคงคิดว่าฉันเป็นฟุตบอ ที่ไร แต่งตัว เข้ากอง ราชธิดา คนดี นั้นมี ศักดิ์ศรี สูงส่ง ที่มันคงมีค่า
น้องปา
หญิง เก่งกล้าสวยก็ อีกองค์หนึ่ง คุณน้อง คนยกย่อง เป็นใหญ่ อยู่ในสำนัก ตำหนักไหน ไม่เคยยักย้ายโยกโย ขัตติยา พระทายาทสายเลือดของขัตติยา ไม่ดูสูงส่งด้วยวงศา ไม่มีคุณค่า ของ เป็นสุขนะ ไม่นายแน่ ฉันมีตำแหน่ง แม่นม ทุกคนรักใคร ชื่นชม ช่างเหมาะสม สุขขอ รักษาความดี ทุกๆด้านไม่เอ็ดพานพาโล
ทุกคนขึ้นเฝ้ากันพร้อมหน้าพร้อมตา พ่อเองก็สุขแสนจะดีใจ
เพคะ
ลูกของพ่อเชงสอบู
เพคะเสด็จพ่อ
ใบหน้าใบตาไม่ยิ้มแย้มไม่แจ่มใส คิดอะไรในใจหรือลูก
เดี๋ยวลูกขอไปรับรางวัลก่อนนะเพคะ
เป็นยังไงบ้างสเลมาน
พระเจ้าค่ะ
อากาศเย็นๆสบายดีนะลูกนะ
ขอบคุณนะครับครับรางวัล
สบายใจดีพระเจ้าค่ะแต่ก็เป็นห่วงแต่น้องสาวเท่านั้น
เรื่องอะไรล่ะ
ก็สีหน้าสีตาไม่ดีเหมือนจะมีอะไรกังวลใจอยู่
โอ้ยพระองค์เพคะ
ว่าไง
แต่เรื่องนี้แบบฉันรู้
รู้อีกแล้ว
รู้
รู้ว่าไง
เดี๋ยวรอให้องค์หญิงบอกเพราะว่ามาปรึกษาแม่นมทุกวัน
อ้าว อย่าบอกนะปรึกษาเรื่องผู้ชายกันน่ะ
อืมพูดไปแต่มันก็คือเรื่องนั้นแหละ เสด็จพ่อเพคะ
ว่ายังไงลูก
จะด้วยเรื่องอะไรล่ะเพคะที่หม่อมฉันกลุ้มใจอยู่ทุกวันนี้ เรื่องพระคู่มั่นสิเพคะ สุริยะราชันหม่อมฉันทราบแต่ชื่อเสียงเรียงนาม หม่อมฉันไม่เคยเห็นหน้าค่าตาอุปนิสัยใจคอจะเป็นเช่นไรหม่อมฉันเองก็ไม่รู้แล้วเนี่ยมันครบกำหนดแล้ว เจ้าพี่เขาก็ยังไม่ยกขันหมากมาสู่ขอหม่อมฉันแห่งสอบูเลยนะเพคะ
ใจเย็นๆเถิดลูกพ่อเชียงสอบู เรานั้นเป็นผู้หญิง จะให้ไปเอะอะโวยวายกระเติกกระต่างไปก็ไม่ได้นะลูก
แล้วจะให้หม่อมฉันเชงสอบู
กิริยามารยาทต้องเรียบร้อยเราต้องรอก่อนนะลูกนะ
รอไม่ได้นะเพคะ แล้วจะให้หม่อมฉันรออีกนานแค่ไหน
อู้ นั่นน่ะสิเพคะ
รอแล้วรอแล้วรอจนแห้งไปหมดแล้วเนี่ย
แม่ อะไรแห้งของหญิงถ้าแห้งใช่ไหมถ้ากลัวแห้งก็เอาน้ำหยอดก็แซ่
เอ้ย
เฮ้ย
อะไร
โลหูไงพระเจ้าค่ะ
ปะโถใครเขาหยอดรูหูกันเล่าพระองค์เพคะ
เออ
แม่นม
ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยเพคะ ถ้าเขาไม่ยกมาเราก็ยกไปสิเพคะ
จริงนะเพคะ
โอ้
พระพี่นางเพคะของฉัน
นี่
เชียร์อยู่เจ้า
แม่นม
แปลก
นี่ไอเดียดีจริงๆเลยเชียว
ทำไม ทำไมเพคะ
รู้เห็นเป็นใจกันเรื่องแปลกๆมันมีที่ไหนล่ะผู้หญิงเนี่ยจะยกขันหมากไปหาผู้ชายจริงไหมจ๊ะน้องน้อง
ใช่ แหม
พูดจริงไหม
อันนี้น้องสาวพระ
เออ
ก็น้องสาวไง
เจ้าค่ะ
แหมยุคนี้สมัยนี้กันแล้วถ้ารอให้ผู้ชายมาจะเจอเหรอเพคะ จริงด้วยเพคะ พระพี่นางเพคะ
พูดถูกใจเราเป็นความจริงนะเพคะเสด็จพ่อ เออหม่อมฉันเองวันนี้ เชงซอบูตั้งใจอยากจะทูลขอเสด็จพ่อเพื่อเดินทางไปถูกไปสู่ขอหลวงไปเร่งเร้าการแต่งงานในครั้งนี้นะเพคะ
เจ้ามั่นใจเหรอลูก
เชงสอบู
เสด็จพี่
เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่เนี่ย รู้ไปถึงไหนจะอายไปถึงนั่น
ก็บอก
เอ้า
มันไม่มีหรอกน้อง ขนบประเพณีธรรมเนียม
พระองค์
ที่ผู้หญิงจะยกขันหมากไปหาผู้ชาย
แปลกตรงไหนเนาะ
เจ้าทำแบบนี้
ไปอย่าไปฟังนะเพคะ
เจ้าจะไม่ไว้หน้าเสด็จพ่อแล้วก็เสด็จพี่ด้วย
ก็เพราะเสด็จพี่ไม่มีพระคู่มั่นไงเพคะเสด็จพี่ถึงไม่รู้จักหม่อมฉันดีพอจะให้หม่อมฉันรออีกนานแค่ไหนเสด็จพ่อเพคะหม่อมฉันขอนะเพคะ
เอาเถอะลูก น้ำเชี่ยวน้ำเอาเรือไปขวาง หากเจ้ามั่นใจเจ้าไปคราวนี้ ไม่เกรงว่าจะอายต่อศักดิ์ศรีของเจ้า
เพคะ
พ่อจะปล่อยโอกาสให้เจ้าได้แสดงออกในความคิดของเจ้าแต่จำไว้นะเชงสอบู
เพคะ
หากไม่แม้เจ้าไปแล้ว สุริยะราชันยังไม่พร้อมจะแต่งงานกับเจ้าอับอายกลับมาสู่บ้านเมืองเราจะหาว่าพ่อไม่เตือนไม่ได้นะลูก
เสด็จพ่อรอฟังข่าวดีได้เลย
เรมัน
ไม่ต้อง
เพคะ
เชิญเสด็จพระยาเสด็จพ่อ
ห่วงเพคะ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวหม่อมฉันดูแล
พาพ่อเข้าพักลูกเรมัน
เดี๋ยวก็บอกฉันพาไปบ้านลิเกไหมเจ้าค่ะ
พระพี่นางหม่อมฉันเอาใจช่วยนะเพคะ
ขอบใจมากน้องหญิงของพี่
ไปเพคะไปเพคะ
เพราะฉะนั้นแม่นางสนมรีบจัดเตรียมกองขันหมากและเดินทางไปสู่คอหลวง
เพคะ ไปด้วยกันนะ ไป ดีนะเพคะพระพี่นาง ไปด้วยกันเลยนะ ไปด้วยกันทั้งหมดเลยนะ
ฝ่ายชายเฉยทำทำเชื่อแช่ฝ่ายหญิง คอยแย่ หายาก มาขอมามัน ไว้นานมาจะไม่ให้ขันหมากเป็นไม้ จะไม่ชักช้าแช่งสาวโบยิ้มแฉ่ง เดี๋ยวผู้หญิงจะไปแต่งผู้ชาย
สวยมากเลยเพคะรีบไปเถอะเพคะ
ไปเถิด
เฮ้ย